ว่า
คนนั่นแหละ เอ้าเวทน่ะ
แดงแต่เราดีเลยสิ
ไม่ได้เปรี้ยวเลยนะ
ไปเดินเลยได้ไปเราเสียใจทีนะ
เอาร้านเดียวกันกับเราเหรอ
คนกี่วันนี่
ทำแล้วไปไหน
อ๋อเดี๋ยวโอเค
ยังไง ยังไงเหรอ
ไปอยู่เลยอะ
ไอ้นี่เขา
อ่ะทำเลย
เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
อ๋อจะให้ดูรถเฉย
บ้าบอย
อ๋อ คือแม่บ้านค่ะ
วันนี้เราใส่สีดำหมดเลยค่ะทุกคน
ลงมา
ๆไม่ป้าไม่ได้ซัก
เออไม่ไม่มีผ้า
ไหนช่างทำได้ไหม
เออพี่มีนก็คุณมา
อืม อ๋อ
มันเร็ว
เวลาต้องทำจัง อร่อยไหมจะอร่อย คนแล้วเลยเนาะ
ขัดได้แล้วค่ะ สีซูซ่านี่ไม่ใช่ส้มตำ
แต่ก่อน แต่แต่ก่อนพี่ดิวจะสตาร์ทรถได้นะคะเราเดินถึงหน้าปากซอย
อืม อืมต้องยกตัวเกิดเลยใจ
มาแล้วไหม อร่อยอ่ะ
งูว่างฟูริมาไอ้แป๊บไป
อืม อร่อยมาก
ร้าน
ร้อน เอาข้าวเลย
อยู่มาก
เออเกมไม่ใช่ชุดเนี่ยนะว่าแต่อีอยู่ช่วยเลยอยู่โลเลยอยู่ยิ้มแย่อะไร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 เนี่ยอยู่ว่า
แล้วแต่วัน แล้วแต่วัน
ตัวเขามี
อืมแต่ว่าคนนั้นมีรีวิวกูช่วยว่า
พี่ดิวคนพี่ดิวคนเล่มาเป็นพันเฟสเลย
อืม
อืม
อืมอร่อยจัง
ไปซื้อเองมาเหรอ
แลกกับชั่วโมง
อืม ใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรอะใส่หลายยี่ห้อ ยี่ห้อตลาดนะ
ไม่
<laughs> เออเงินถือนั่น
อ่ะ
เข้าไปก็ มีเป็นของสองร้อยเก้าสิบมีของแท้คู่เดียวคือฟีล่าแฟนซื้อให้วันเกิด
คนไหนอ่ะเออคนเดียวนี่นะเออ
อืม อืม ใช่ไหมทุกคน แม่ยังโป๊ตาหนัง
เนี่ย
เออเบื้องล่าง
มันคือการนัง จริงๆเวลาเรา
อืม เอ้ยอะไรเอ๊ะ
ต้องไปแล้ว
เราไม่ชัวร์กันเลยนะ
อันนี้คือไงคือนะคะไม่ได้ปรุงเลย อันนี้
แซ่บอี
คือทำให้ทุกคนก็จะกินแบบนี้ฮะค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้ช้อนแล้วก็ใช้มือ
ไม่ชัวร์นะคุณมิน
เย้ช้อน
รอแป๊บ
มือกินอะไรเลยอร่อย
อัน
ไม่เป็น
เออกินไม่เป็นนะ
เออเยอะเลยเป็นนี่
รัวเรียวมัดเลยแต่เดี๋ยว
กูดูจากคลิปนิวเลย
เราคนใต้เขาไม่ค่อยกินกับมือ
อืม
มันทำข้าวมันตัวเราแบบเชื่อฟังไหม
อืม
รัวเรียวอ่ะเพื่อน
ว่าคลิปนิวอ่ะ
นี่ก็ทำบุญหลงว่ามั้งโอ้ราคาพวกเร็วก็ได้รถเลย
อืม
ไม่ชอบกินเลย
ไล่ดันนี้ตั้งตรงนั้นแล้วก็ไล่กันสองคนนะ
เออทุกคนเออนี่ ตั้งด้วยกันนิดหน่อย
บัวเลยมั่งกับปก
อืม เออใจปื้อนี่ให้คอยเล่นความเป็นจริงมากหวานเนี่ยกับเวลาไม่อาบน้ำกัน ใครๆอ่ะ
ฮะ
ใคร
ถ้าทำมันเบื่อพี่มินทำเนี่ย
ๆเออนี่ทุกคนสอนเราบอกกินกับมือ
ไอ้อะ เดี๋ยวปอจะมากินกับมือเลยนะว่ามันอยู่ยังไง
อืมรีวิวโชว์มากัน
ให้พี่มินกินนะให้ปอกิน
ก็ค่อยกิน
เอาเดี๋ยวมันล้นเม็ดอ่ะ
อืมอืมกลัวเนาะ กินปื้อวะ
อืมเฮ้ย
ผมกินกับส้มเนี่ยนะ
เอาภาพมา
เหมือนทิปนิวเลยเหรอ
โอ้นี่ โอ้ฟอง ยาวหกนะ เออยกประมาณด้ามหรอ
ลิ้นลิ้นลิ้นน้องยาว
อืม พี่เรือเอาของให้พี่มินด้วยนะครับที่เคยส่ง
กับรูปได้ไหม
มันตังเหนือนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเอานะคะ
คือบางทีพวกเราก็ลืมเลยค่ะ
ก็
มันที่ส่งส่งของให้พี่จูไม่ใช่พี่จูไม่ตั้งใจจะให้พี่นะแต่ว่าเออบางทีแกก็ลืมมันนะ นี่นะ
แบบโฟกัสหลายเรื่อง
อืม
ต้องตำในหมักจังไม่มี
อืม
เดี๋ยวไล่ไล่อยู่ ไล่ไล่
นั่นแบบดิอยู่สุดท้ายอยู่สุดท้ายอยู่สุดท้ายไปข้างหน้า
ทุกคนเห็นอันนั้นตรงนั้นมานั่นคือก็คือแบบโกดัง
โกดังนะคะโกดังเก็บของนี่แหละค่ะคือสิ่งที่แฟนคลับซื้อมาให้แต่ก็เต็มหมดแล้ว
ค่ะแล้วก็เต็มไม่แล้วก็
ให้ที่ไว้
ต้องส่งกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าคือมันล้นจากห้องเก็บของแล้วมาอยู่นี่ไม่ใช่ไม่เก็บนะคะเก็บแล้ว
อืม เนี่ยเอาเก็บของใจหล่น
ห้องเก็บห้อง
เมื่อเราต้องมีบ้านใหญ่อีกบ้านหน่อยเก็บห้อง
เจ้าอะ
หามันพอผม
ของอยู่วะ
จะจะจะ
งูเลย
รู้เออ
อืม
ไม่มีเรื่องโจ๊กเป็นแล้วนะ
พี่ทำไมเป็นอ่ะ พี่กลัวขี้เล็บในเล็บมัน พูดนะ ไม่เวลากูกินคือกูใช้ฟันแทะในเล็บ <laughs> กูขี้ก้าเลยมิน ทุกคนไม่ต้องถามนะคะวันเด็กแต่ผมมั่นใจว่าอีกสามวันผมจะฉับเพราะว่ารถเก๋งงั้นผมฝึก ช่องวันนี้ให้เอาผมไปกรุงเทพเลย ไอ้มันหน้าไปก่อนนี่ครับ ถ้าไม่ได้ก็จอดไก่ยางแท่งก็ไปก่อน
เนี่ยนั่ง ที่ไปรุ่นโลกจากกันนะ
อืม
รุ่นเยอะๆก็จะเป็นเนาะ
เอา มันมืดระวังโดนแบนเหรอ
มือได้แต่ไม่เดี๋ยวมือคุณได้ไหม
อืม
มือเคยแล้ว ในชุดมือต้องชาชนอยู่
อืม มันไม่หลงล็อก
ชาชนอย่าง
เออก็ ตั้งไว้ตรงนั้นอ่ะ
นั่นแหละ
อืมคือห้าอะไรจริงอ่ะ คือว่างานกล้องนี้มาเลยเลยอ่ะ
ค่ะละ อืม ได้เลย
ไอ้มาก ถ้ารูปร่างผมล่ะ ไม่ได้ไหนหรอก อืม
เราทำว่าไฟ จะไป
ตลกนะ มันคนจริงว่ะ โคตรอร่อยเลย
เกียบแข้งไหม
ไม่มีว่ะ โคตรอร่อยเลย
แต่ถ้ามีไฟแล้วถึงนิดนึงก็จะดีมากตอนนี้มันมีกัน
อืม ตอนนั้นผมอยู่ที่ห้อง
อันนี้คือสภาพจริงๆไม่ได้ปูไปอย่างเลย
อืม
ภาพเรือน
แต่ทุกคนเรียกผมมาแต่ไม่พูด
อ๋อเลยนะก็มีห้า
แกะอีกไหม
นั่นนะ
ครับ
แกะอีกไหม
ลุงวง วันนี้มากิน ข้าวกับพี่จอยนะคะ
มันมากินข้าวกันอยู่ไหม
แต่ถ้าแบบที่เราอยู่อยู่แล้วก็ ปากกันไป
ตำปูแก้วก็อร่อย
ที่ไม่เคยกินปูเลย
ไม่เหม็นไม่เหม็นด้วย
พี่แป้งมันต้องมีผมเราว่าอยู่เราเข้ากันไป
หิว นะ
แต่ดีเนี่ย
ไม่ได้
มึง แบบเดียวก็ร้านก็อย่างนี้หน้าแบบ
กันบ้าง
จริงเหรอ
โอ้ย แสบหวานปะเนี่ย
เดี๋ยวบองน้องแสบ
ดันบังลูก เอาเนี่ย
พี่แป้งมันเดี๋ยวบอกมึง กินบอ ไปไหนเอาพูดเหรอ
ปีซี่นะไม่รู้อ่ะกินแน่นอนก็ผ่านมา
ไม่รู้จะหาเอาแล้วเพลงดิ
หมดอยู่อยู่ไอ้สี่อยู่สองไอ้สี่ตอนนี้กล่องเลย
ไม่ใช่ไรงานไรสุดตัว
อืม
ที่จริงก็กินข้าวนะทุกคน
เอาไหมเราห้าคนมาตั้งฟลอร์ไหม
เนี่ยทีนี้นะ
ทุกคนอะไรจ๊ะ ทุกคนเดี๋ยวเราเอาดิวกับอังเปาเอากล้องมาตั้งไว้ด้วยกันนะ อืม
อยู่ก่อนเลยที่คือต้มนึ่งไหม
กดตรงนั้นอ่ะ
ดีเป็นไฟ
ไป
นึ่ง
เปาเปาโทรศัพท์ถังหาแฟนพี่ที บอกว่าต้อง มาทางห้องเปาเลย บอกแบบนั้นอืม โทรโทรไปสักนิดนึงก่อนนึงก่อนบอกว่าต้องมาทางห้องเปาเลยมันจะไม่รับรู้
มาระวังเลย
ให้มันละอืมว่างอืม ต้องมาทางห้องเปาเลยบอกว่านะ มาแล้วทุกคนสวัสดีของมันสาม เราอยู่บางที่ ดีไม่ไรตัวมันดีมากทุกคน
เออ
เป็นเป็นไรทุกวันแหละ
ฮะ
พรุ่งนี้จะอะไร
อืมปูก็อร่อยจริงเหรอ ไม่กิน
พรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหมมินนี่ เดี๋ยวกูจะจีบช้ามากูเลยก่อนนะ ไม่ได้อยู่กับพี่ปาค่ะ บอกน้องอ่ะ
เอาแผ่นสีแดงสิ
เอาซ้อมเสร็จแล้วผมไม่ได้ซ้อม
ไม่
ไอ้ลูกลิงใช่ไหม อืมนี่มากกว่าละ
ไม่เรียกเปลี่ยนตามพี่เนาะพี่แม่สั่งอะไรมา
เอ้ย หมูกระทะ หมูกระทะ
ไอ้ที่
ของเขาอะ ของเขาอะ
เหลือกินเนื้อตามหมูดิเป็นหมูทูกินกุ้งทอดแต่เลย
เออจุกไหนกุ้งเอง
อ่า
แกะเลย
มินนี่มันต้องตั้งฝั่งนู้นอ่ะเอาเอาไว้นู่นมาเร็วเอาเก้าอี้อ่ะเพราะว่ามันเขาบอกว่ามืด อืมแล้วก็ตั้งไว้เลยแสดงว่าเราไม่ได้อ่านเม้นต์นะทุกคน
มาค่ะ เดี๋ยวมินี่อ่านให้เองค่ะ
นี่มันตั้งอะไร ไอ้ต้นมินนี่เป็น มินนี่ตั้งไงดีตี้
ไปสุด
บอกน้ำได้เลย
ลกนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นปูดัง
มันเหมือนมันทุกบล็อกมาบอก
ไม่ไม่พวกนี้มือแบบเคยมือตัวเล็กมันกับมัน
มา
ก็ดีเหมือนกัน
ไม่ใช่
เวลากินอะไรคนมันร้อนเวลากินคนเดียวไม่เอาน็อตเลย
แกะอีกแล้ว
ด้วยจริง
ยังไม่ขึ้นท้องเลย
เกะเลยเหรอเกะอีกเหรอ
แต่พี่ไม่กินกินปูไม่เป็นอ่ะ
ขอกับปาล์มเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
แป๊บนึงนะน้องต้องมาแล้วไหมเปา
มาดิ
โทรโทรไอพีพี่ได้ไหมแป๊บเดียว
วีเมาปากกายนะครับขอบคุณกับวีเมาปากกายเดี๋ยว วีร้อยพี่เลยหัวโพ
เออผมชื่อ ผมชื่อผู้หญิงครับอืมผม
สวัสดีครับทุกคน สวัสดี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คน พี่ผู้ดีสาได้ผู้ดีสา <laughs> กินอะไรอ่ะกิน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 ตำบักฮุง
กลับมามือ
ที่หน้าดำนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นมันมืดมันไม่มีแสงแล้วก็มันอยู่ข้างล่างด้วยแล้วก็กินส้มตำอยู่
แทบบอลแทบ
ตาเปา สาวโรงงานเหรือครับ อังเปาเสียงน่ารัก
ใส่ว่างมากอย่าง กินข้าวหรือยังคะ
ไม่หลับ
มาเลย
มาหวานทอง พิมพ์ตังวันไหม บอกว่าต้อง
เรื่องมันแรงนะอย่าเลย
บอกว่าต้องรู้มาทางกล้องเปาเลยแต่ก่อนไอ้นั้นที่เดียมจริงดิ
อืมบอกยังมึงมาก็รอดกัน เนี่ยมาเลย
เดี๋ยวใจเที่ยวเรื่อยๆเลย แซ่บค่ะถ้าใครมาทุ่งสงอยากบอกเลยว่า
โอ้
ตอนเย็นๆให้สั่งสั่งฟู้ดนะคะ สั่งฟู้ดแบบร้านพี่จอย ไม่ไม่ไม่มีแบบเป็นอย่างพี่เซนเตอร์
กินนั่นเธอต้มตำ นี่ถ้าเราค่ายต้มตำทุกคนจะน้ำแต่น้ำไหม
มีใครซื้อไหมคะแต่รสชาติไม่เหมือนกันนะ
สวัสดีค่ะสวยทุกคนครับ แมนบอ
สภาพพลีชีพมากเลยนะ
แมนบอ
จะสามพันแล้ว
แมนบอเนาะ อุ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสิบนาทีแล้ว
อืม
เล่นเล่นเล่นไม่เล่นใช่ไหม
อืม ไม่เราไม่ได้สนใจเลย
ตั้งตัก เลยนะ
บอกเลย อีกไม่ถึงที่
เรามีก็บันทึกรูปแฟนไว้
แบตหมด
นี่ทำรูปตั้งก่อน
เดี๋ยวจ้าแบตหมด
เชี่ยจริงมั้ง เป็นเลยสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อืม
พี่มีที่จำเป็น
เก็บด้วยกัน
มีดีเดียวไหม วันนี้เราเลยไม่เราไม่ได้เลยไม่ได้ร่นจากกันก็เพราะเราไปกันนู่นกันแต่เดี๋ยวคนกลัวแต่พอ
อ๋อ มีงานอีก
ใช่ดิเหมือนจะใช้
เนี่ยมันมันกินข้าว
อ๋อทำไมมันไม่เข้านี่
อ่ามันมีเลย
ตั้งแบบนี้ได้ไหม อะไรบ้างมาก
จะมาเขาจะไม่มา
โอ้ยน้ำจะมาไม่ไหวแล้ว
อืมยิ้มเลย
ทำไมไม่ได้ออกเขาอะ
เนี่ยมีรสดีนะ
สาวบิ๊กไบค์มาแล้ว
เอาไหม ไปดีอยู่ที่บ้านไม่ได้
มีเหรอ อืมไม่ต้องไม่เหมือนที่ต้องต้องเรายิ้มอ่ะ
เออ
เอ้ยมาเอ็มเอ็มกินตัวกินตัวมันว่า
ไม่เราแย่งกัน
ลืมเลยว่าวันนี้ไปนอนกับพี่ตุ๊กพี่แตน
อืม
ไปนอนไม่ไหวอยู่แล้ว
เออทำไมมา
ไปนอนกับกู
แบงน้ำไปที่
นะ
นอนกับเขา
ไปไปนอนตรงมา นอนกับมา
นี่เขา
รู้ไหมวีรกรรมไอ้ไม่พูดไม่พูดดีกว่าผมกินข้าวอยู่
ขี้เหรอ
พอละ
ไม่
อืม
พี่แบงก็นั่น
ในค่ายเหรอ
ก็ไปยังไม่ถึงชั่วโมงเลยก็ไปประมาณสิบนาที
อืมไม่ถึงด้วยซ้ำ
ไม่ไม่ได้ว่ากินกินก่อนนะถูกปะ
บอกมา
กูรู้เลย
ไม่รู้เหม็น
แล้วใครพามันเข้าไปอ่ะ
ปุ๊บ ลูกบางป่ามาถูกไหม
แล้วมันเข้าไปทางไหน
แล้วไอ้แต่ที่ข้าวมันมันข้าวอ่ะ
เพราะปกติพี่ไม่พามันพี่ไม่พามันออกไปข้างนอกนะเพราะมันฉีดวัคซีนไม่เยอะ
ปั๊มแล้ว ปั๊มบอกปุ๊บ
พาไม่
มาตามไม่พามา
ไป เพราะเราไม่เคยพาเข้าไปยุ่ง
เอามันพาเข้าไปซื้อ
เราไม่เคยยุ่งในค่าย
ตอนลูกกินข้าวอยู่ปากวะมึงมามันมาทำไมเหรอ
อืม
เป็นงูปั๊ม นะ
เออเออกินข้าวก็เหมือนก็เลยไป
หยุดก่อนหยุดกินก่อน เป็นคนไปเรียกพ่อเลยไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้มันเลยเดินพ่อมันอยู่ไหน
อืม เพราะปกติเราไม่เคยพาหมาเข้าไปในค่าย
น้ำส้มนี่เขาทำนานกว่านี่
มันวิ่งไงตรงนั้นมันกินอิ่มแล้วมันไปแล้วมันวิ่งไล่กับ
อืม
มันวิ่งไล่กันแล้วนี่มัน
ไปแล้ว
รวม
ดันท้อง มันเป็นบ่อยไหม
ไม่
พี่เดียวกินปู
แต่มันไม่เคยวิ่งมาไม่กินกินเป็น
อันนี้ขอแบบ ขอสีดาว
พี่เรียน ปูอร่อยไหม
นี่เลย
เออ
พี่มีปูอร่อยไหม
ขอสีดาวได้ไหมคะ
ปูอร่อยไหมอยากกินอร่อย
มือมือไปหมดเลยนะ
นี่เราเรียกว่ากินเนี่ยไงล่ะ
มือไม่เจลากันดีกว่าเนอะ สุข
เก็บบอกบอกกับปูเลยอ่ะ เด็กว่าเจ้าพี่แบงมีไปโรงเรียนไส้ไปโรงเรียนตีแปดใช่ไหม
สุขข้าทำไม
อืม
ซึ่งมีเหนียวไก่ไปนี้นั่นน่าไปเลยเปิดเจ้าขาเด็กแล้ว
ใครข้างพี่มินอะน้องแป้ง
ซึ่งเหนียวเหนียวไก่ไว้แต่ตัวความเห็นที่นี่ เดี๋ยวดังกอกแกกอกแกเลยจ้า
นี่นะ
นี่เดี๋ยวปีไป พี่ไปจะปีจะทำเรื่องของดาราทุกคน YouTube ของเราก็คือว่าเราจะทำแบบเหมือนของพี่ก้อยอ่ะแต่ว่าเราจะเป็นคนขับบิ๊กไบค์แล้วก็ให้แขกรับเชิญนะคะซ้อนท้ายแล้วเราก็จะไปไหนมาไหน
อืม
อืม
ด้วยกันแล้วก็เราก็จะไปรีวิวที่นั่น
เธอรู้กันนะ
ไม่คิดว่าเดี๋ยว
เธอรู้กันนะ
ไม่มีขาล้วน
ไม่ได้ซื้อแล้ว
ก้อย
แต่ว่าจำได้แล้วอันดูดีกว่า
ไปมือประกันชีวิตฉันนึงนะ
ไม่มีสายเสียงข้าว มีแกเบาเลย
อ๋อแบบ
ลองทางไปไปกี่บอก
วิดีโอไปนี่มันเนี่ย
ข้าวเหรอ มันไม่ข้าวของมิน
ข้าว ข้าว
นั่นแหละแกเบาเลย
รอดูค่ะ
เอาเปาใจเนี้ยมันแต่ปีนั่นหรอ
เด็กย้อนวิดีโอก้มเนื้อวิดีโอเอ๋ยนะ
แล้วหม้อนั้นเขาตังแกแล้วทำไมแกไม่
ใช่
วิดีโอนะอย่าวิดีโอช่วยโอกาสก้มเนื้อเอ๋ย
มาใช้อ่ะ
ไอ้
นะ
ถ้าแกก็ออกกับเขาไม่เหรอ
นั่นเลี้ยงแต่เปล่ากู
เฮ้ยแกให้ตังค์เขายังไม่ยังใช่ปะ
จริงๆไล่มาก
ยัง ยัง
นึกว่าไปเล่นไอ้นู่นชวนสยามเราไปเล่นเหนือไปเล่นชวนสยาม ขอดู YouTube ขอดู YouTube คืออะไรอะคะ YouTube
เดี๋ยวนี้ผีไล่ไม่ใช่กี่นาทีแล้วนี้ซึ่งเราเดี๋ยวพอพอผีลงเบาขึ้นเลยนะซึ่งตัง
ได้ จริงเหรอโต
พี่น้องช่วย
อย่าบอกไปไหน
วันนี้ก็ทุกคนวันนี้เราเต้นกับแม่มาซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราแม่มา
วันนี้เต้นห้องเหรอพี่
เออเรื่องไม่เวทป่ามันจะ
เออ
เรียนเหนื่อยนะสำหรับผีเรียนเหนื่อยว่าทำงานอ่ะ
จริงอันนี้จริงมั้ย
สำหรับพวกพวกว่าเรียนไปเถอะ ไม่ต้องมานั่งทำงาน
เรียนเหนื่อยตายวิดีโอในหนังเรื่องนี้อ๋อนอนคือเราต้องตาต้องเปิดอยู่ตลอดเวลา
มันเป็นที่ที่เราไม่ได้ชอบมันแต่เราต้องเรียนนะ
เราต้องเรียนอยู่ตลอดเวลา
เรียนไว้ขึ้นเลยแต่ว่า
มันเหนื่อยมันหลายอย่าง อันนี้พอเลยหลักๆมั่งมัน
ใช่คนมีจมูกมันเรียนมันไม่เนื่องอย่างจมูกเรามันไม่มีจมูกเรียนนะ
วาย ไม่เจ๋ง
เขาบอกว่าบอกน้องดิวหน่อยเวลากินข้าวห้ามใส่หมวก
พอใจเลย
อะไรแบบนี้
จอย
ไม่ถือแล้ว
อืมไปซื้อไม่มาหน่อยสิ มึงใช่โมมันเทเทไงทำพีเท เมื่อเวลาเราไปต่างจังหวัดรอเบาหลักลูกแย่แบบเปลี่ยนได้ไหมทำพีเทเอาผ้าไปไล่ตัวซึ่งน้ำไม่เอาน้ำไม่ไหม
อืม
ให้จุดว่ามี
อันนั้นผีดูแบบ
นี่นะผีทำมันนั่นแต่ว่าเขาโดดทำให้โควิดนี้เดี๋ยวผมทำแก้รับเชิญเลยนึกเอาไป
ถ้าหมดวะ
ริว